ใบเตยตัดผมสั้นแล้ว ใกล้จะได้เจอหน้าลูก นั่งภาวนาจิตสวดมนต์อุทิศให้แฟนน้องชาย ใบเตยตัดผมสั้นแล้ว ช็อกกลางเรือนจำ รู้ข่าวแฟนน้องชายเสียชีวิต ใกล้จะได้เจอหน้าลูกแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม รายการตกมันบันเทิง สัมภาษณ์ทนายความของใบเตยสุธีวัน ซึ่งขณะนี้นักร้องสาวถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง เปิดเผยว่าใบเตยตัดผมสั้นเรียบร้อยแล้ว และยังต้องกักตัวอีก สิบ วัน หลังจากศาลนัดสอบปากคำเพิ่ม ทำให้ต้องกักตัวอีก สิบ วัน ส่วนที่ภูมิแฟนของลุก น้องชายใบเตยเสียชีวิต หลังอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ใบเตยทราบข่าวแล้วคนข้างในเล่าให้ฟัง เจ้าตัวนั่งภาวนาจิต สวดมนต์ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แฟนของน้องชาย โดยใบเตยรู้จักกับแฟนของน้องชายมาเป็น สิบ ปี ต่างคนต่างช่วยเหลือกันมาตลอด จึงทำให้ใบเตยช็อกอย่างมาก ส่วนลูกสาวของใบเตย ซึ่งคุณยายดูแลอยู่ที่ปากพนัง นครศรีธรรมราชจากนี้ลุกน้องชายใบเตยจะพาหลานกลับไปอยู่กรุงเทพเหมือนเดิม และอาจจะพาไปหาใบเตยที่ทัณฑสถานหญิงเร็วๆนี้ แม่ลูกก็จะได้เจอกันที่ทัณฑสถาน ด้านเรื่องคดีความ ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้ง นัดวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ เวลา เก้าโมงเช้า ถ้าไม่มีการเลื่อน